จากไพ่นะคะก็จะมีธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูนะคะก็ครบ12ราศีนะคะเด่นๆไม่มีราศีหลักนะคะก็ครบ12ราศีนะคะทั่วไปเลยอันนี้นะคะก็เป็นคนที่เคย จบกันไปแล้วก็ได้นะคะเลิกราไปแล้วก็ได้นะคะ Judgment นะคะหรือไม่นี้ก็คือมีความรู้สึกตัดสินใจอะไรได้บางสิ่งบางอย่างนะคะชัดเจนนะคะ Judgment คือถ้าถามว่าใช่ไหมก็คือใช่นะคะนี่ก็คือหนึ่งไม้นะคะที่อยากจะมาเริ่มต้นกับ Queen of Pentacles คนนี้นะคะก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยหนึ่งเหรียญนะคะก็ไปตั้งรกรากไปเริ่มชีวิตใหม่นะคะ อันนี้นะตอนนี้นะคะสิ่งที่เขาคิดวาดฝันเพ้อกลางวันอยู่นะเจ็ดถ้วยคือมีหลายสิ่งหลายอย่างนะหรือมีแผน B นะคะ A B C D อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ1 ถึง 7อย่างก็ต้องทำนะคะหน้าที่การงานการเรียนเพื่อนสังคมครอบครัวพี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะว่า หรือไม่ก็คือมีแผนที่จะเริ่มว่าจะทำยังไงถึงจะสร้างบ้านลงหลักปักฐานนะคะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้มันมีหลักประกันมั่นคงนะคะหนึ่งเหรียญการเริ่มต้นเล็กๆก่อนนะคะเล็กๆแต่สร้างบ้านเลยนะคะก็ถ้าเขาทำได้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาจะสมหวังนะคะปลายทางนะคะหกไม้คือเอาชนะทุกอย่างได้นะคะเป็นการกลับมาด้วยชัยชนะแล้วก็เป็นไพ่สู่ขอแต่งงานได้นะคะนี่เหมือนเป็นขบวนขันหมากนะคะหนึ่งดาบนะคะหนึ่งดาบคือจะ ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะตัด ก็ได้นะคะหรือเลือกหรือชัดเจนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะสองใบนี้เป็นไพ่คู่นะคะ King กับ Queen of Wands นะก็เป็นไพ่คู่ขึ้นนะคะคนประเภทเดียวกันนะคะเคยดีลงานรู้จักกันจากการทำงานนะคะบอกเขาอาจจะไปดูดวงเรื่องคุณนะคะเพราะว่าสำรับนี้เป็นแบบดูในลูกแก้วเลยนะเก้าถ้วยก็เป็น คนโสดมีเสน่ห์แพรวๆอยู่นะคะก็เป็นคนที่สวยฮอตๆนะคะก็เป็นแทนตัวคุณนะคะเขาก็มีความอยากจะมามอบความรักให้นะคะแต่ว่าเขาเด็กกว่าคุณนะคะ Page of Cups นะคะ ส่วน The Fool ก็คือเป็นคนที่รักอิสระนะคะไม่ได้คิดจะผูกมัดนะคะแต่ว่ามีแผนในใจที่เคยคิดแล้วนะคะว่าปลายทางยังไงก็เดี๋ยวไป เริ่มลงหลักปักฐานแต่งงานสร้างบ้านนะคะเป็นครอบครัวได้นะคะ อันนี้เป็นไพ่แบบมาสู่ขอนะคะส่วนนี้เป็น ไปนั่งดูดวงค่ะไม่รู้ดูฤกษ์หรืออะไรของเขานะคะก็มันขึ้นมาเป็นเก้าถ้วยค่ะเป็นคนโสดมีเสน่ห์นะคะ The Fool คือ ไปท่องเที่ยวหรือชอบออกเดินทางหรือเป็นคนที่แบบ แผนที่จะเริ่มต้นชีวิตอะไรใหม่ๆนะคะก็เหมือนหนึ่งเหรียญนะคะแต่ว่าหนึ่งเหรียญจะมีความมั่นคง The Fool นี่คือไปเรื่อยๆค่ะไม่มีการจบไม่มี non stop นะคะก็จากหน้าไพ่รวมเป็นประมาณนี้